ผมส่งข้อความ มันเป็นข้อความสารภาพรัก ตั้งแต่วันวาเลนไทน์ปีที่แล้ว ข้อความนั้น คงไม่มีวันที่จะถูกเปิดอ่าน แต่ผมก็ยังรอ รอทุกวัน รอทุกคืน กระทั่งคืนนี้ ในเวลาเที่ยงคืน หน้าจอมือถือของผมสว่างขึ้นเอง เป็นข้อความตอบกลับจากเธอ ข้อความสั้นๆ คิดถึงเหมือนกันนะ แต่ปัญหาคือ เธอเสียชีวิตไปตั้งแต่ปีที่แล้ว ในวันที่ผมส่งข้อความนั้น หน้าจอมือถือเริ่มเลื่อนข้อความเอง รูปของเธอเริ่มปรากฏขึ้น ภาพเธอกำลังร้องไห้ แต่ยิ้ม แล้วมีข้อความตอบกลับมา ขอโอกาสเจอกันอีกครั้งคืนนี้ ผมรีบลบแชท ปิดเครื่อง แต่ไม่ทัน เสียงเคาะประตูดังขึ้น และมีเสียงแผ่วเบาจากหน้าห้อง พูดขึ้นว่า มาอยู่ด้วยกันเถอะนะ หากคุณชื่นชอบเรื่องสั้นหลอนๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ท่านชายสายเงานะครับ แล้วพบกันครับ